ครับผมก็เค้กนะครับนะก็กินเค้กมื้อนี้ ขอบคุณแฟนคลับ ฝากมาให้ผมกินไส้นี้ไปนะเมื่อกี้ นี่จ่ากินไส้ใดเนี่ย ดู อันนี้ไปจะกินวะ อันนี้ไอ้กินไปแล้ว ไส้นี้เอาไว้คุณครู่
ไม่เลยอืม
อืม
แซ่บแซ่บ
อันนี้
ไม่ออกคล้ายๆคืออ่า
เนี่ย สวัสดีสวัสดี
โมเมนต์โมเมนต์เนี่ย
เนี่ย
ครับ มันคล้ายๆคือยังไงเออ
เนี่ย ดีดีครับผมเนี่ย
อื้อหือ
น้องเขาซื้อมาให้ไหม
อืม
เขาเห็นว่าอยากกินเขาก็ซื้อมาให้ เส้นน้ำจิ้มมันน่ะ กินยังไงดูนี่
เอาอันนี้ห้วยเลย
กินยัดเข้าปากเลยบ่ดูนี่
เอาเอาอันนี้ห้วย อืมเอาเอาห้วยเลย
จุ่มจุ่มเลยวะ จุ่มเลยวะ อือหือ มันเด็ดเนาะ เอามาจากตู้เย็นใหม่ๆด้วย เขามาให้แต่เมื่อวาน อื้อหือ ลองมา ดูเบิ่งนะ ใส่หน่อย
เออกินของเย็นๆไหม
เค้กก็อย่างนี้ แม่งก็จะกินขนมปังไปเลยเด้อ
อืม
ขนมปัง
เอาไปยัง
ร้านผู้สาว จะไปกินร้านขนมปังร้านผู้สาวด้วยเบิ่งมันจะกินบ่ได้ อืม
ให้ผมกินกินอะไร ได้แน่เนี่ย
เอานี่จ่าตุ้ยเหมือนเลยบ่น้ำจิ้มมันน่ะ เนี่ย
ว่ามันเหลืออยู่ก้นอันหนึ่ง
อันนี้แม่ มันแซ่บบ่
เออบ่แม่นกินเป็นเค้กจัง
เค้กเอื้อนบ่สั่งว่าเปิดเปิดได้เปิดอันนึงเนี่ย เปิดอันนึงก็ได้
รับประทานเลย
เด้อ เอา
รับประทาน
อืม
ตั้งแต่มันจะเป็นเค้ก
บ่
แม่นแงะแงะออก
เอาไว้คุณครูซะอันดีๆ
เอ้ยมันตกกันอ่ะ
เอาเอานี่มาเอานี่มา อืม
เอาพาขอขอก่อนนะ
อันนี้เสียไปให้เมีย เสียกันเลย ชุบมาเกิดตัวละ กินนั่นก็ต้องขึ้นหวัดเมียไปก่อนในห้อง
แม่นอยู่
นั่นบ่ล่ะ
แม่นเพราะว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลัง
<laughs> อันนี้มันรู้มากนะนี่มันรู้มากเลยพ่อหลองรักมันไง
อ๋อ
อะอะอะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะ
อ๋อ
อืมโอ้อันแซ่บกว่าวะ
อืม
เนาะเป็นอืม อืม อืม อื อืม มันเป็นขนมปังกันด้วยเนี่ย
ใช่บ่
มันอ่านมา这个字ภาษาอังกฤษ อ่านมั้งเลย
บ่รู้ผมบ่รู้เรื่อง
อ่านมา这个เด็ก
พวกนี้ผมปึกแล้วช่วงนี้
อืม
ให้ผมกินอะ อันใดแน่นี่
เอาไหมเรียกเอาเลยอ่ะเอามาไปเลย
ผมกินบ่เบิด
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสมักโตสมักตีเอ็มกโต อืม ไม่เคยกินได้เยอะครับแบบ เคยกินอันละยี่สิบกว่าบาทที่เว่น
เอาแบบเดียว
เอาไม่เลือกเอาเลยเอาไปเลยเอาเลย อืม เรื่องหลังก็สิหกเกินนอกบาท <laughs> เออใจดีได้เนาะคนเอามาฝากกันได้ลองเอานะนี่จ้าสตรอเบอรี่
เอาไปพูดนะ
สองอันพอแล้วอันเดียวพอแล้วมึงเอาไปเดียว
เพิ่นมัก เพิ่นมัก
อันนั้นมึงจะเอาได้เอาไหม ตัวอยู่เนี่ย นี่เด้อันขาวๆเนี่ยแต่ตุ้ยอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยผมบ่ถือกันกับครีม
บ่ โอ้เรียกเรียกกิน <laughs> เรียกกินแมงกี่บาท อันนี้อันนี้ก็ได้ตัวนี้เอา
บักถั่วมันแหดคอโอ้ยเนาะ
บักตัวเหียดก็ เอามึงจะกินนะแต่มึงจะกินบ่ฝามึงกูตื่นมึงจะบาดได้ล่ะ
อันนี้คือบ่เอาออกเลยนี่
มันเป็นสีสันของเขา อันนี้ไว้คุณครูคุณครูคุณครู เอาขึ้นกินไปแล้วนั่น
บ่บ่ผมสิให้ชิมซื่อ
ว่าจะให้เมียเอาให้เมียซะเป็นเร็วๆดีโอ้ยได้สีแซ่บๆกับสีเต้าเต้าวันนี้แม่
เออเอา
ไปไว้เมียกูกินแม่ล่ะ
ช็อกโกแลตดีกว่าเนาะ
เอาจะกินนะมึงกินมันมึงกินไปแล้วมึงก็แซ่บมึงเอาไว้เมียกูกินแล้วกูตัวประวัติแล้วมึงก็ไข่ข้าวพวกเขาอ่ะ <laughs> ฟากมึง มึงต้มอะไรแล้วเนาะ
โอ้ว่าสิต้มอันนี้แต่สามมื้อแล้วบ่ทันได้ต้มอยู่ ต้มให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นนั่นเบิ่งนำไอ้เหี้ย
ต้มปลาไหลนะครับเด้อเดี๋ยวต้มเบิ่ง
เบิ่งผมจะ ผมจะพากินแบบอาหารภัตตาคาร
อาหารอาหารพัตตาคาร ซิมกะเด ซิมกะโตโก
บอกแบบเกาหลีให้ให้เพิ่นฟังแหน่
ซิมกะโตกะโตกะโตกะ เอ๊ะตะกะตะกะเด อืมราดด้วย ราดด้วยของกิน อันอันนี้ป้ายมันคือบ่ออกมันกินได้เยอะบ่
เป็นช็อกโกแลตด้วยกัน
บ่อันป้ายมันบ่เนี่ย
แม่นกินกินเบิ่งเด้อช็อกโกแลตด้วยกัน
ตัวติดตัวไปเด้อ
บ่มันเป็นช็อกโกแลต
อืม ไม่ต้องเรียกแม่นมันป้ายจนนึกว่าตัว อืม อันนี้ก็ช็อกโกแลตกันเลย
แม่น
อืมนำมึง
กินมึงก่อน เออข้าวข้าวเป็นแมนปันนี้จนเนาะ
อืมอันเมื่อกี้สักเล็ก
นี่นี่อันอันนี้
พอแล้วพอแล้วกินบ่ไหวแล้ว มันมันเลี่ยน กินไปกินมาแม่งเลี่ยน
จุกเนาะ
มันคือตำบักหุ่งเว้ย เอาไปได้หรอวะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ขอบคุณบางคนที่ฝากบ่ว่าจะเป็นเนี่ย ฝากนั่นฝากนี่ไม่ปลาแห้งปลายังไม่มันจะลองกินขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย สนับสนุนวันฉลอง แอล เอส เอ็ม ฮีทการเงินสะดวกเงินของคือ แอล เอส เอ็ม ฮีทฮีทปลาร้าสับไซเบอร์หมูแดดเดียวปลาแห้ง เนื้อทอดหมูทอดได้เหมือนเด้อสั่งได้ในแฟนเพจวันฉลองแซ่บเวอร์ หรือว่าทาง Facebook วันฉลองนะครับ บางทีมันไม่เด้งนะครับ ก็ Facebook วันฉลองแฟนเพจวันฉลองเลยปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลองสั่งได้หมดปลาร้าวันฉลองเอาครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ